แล้วก็วันที่วันนี้เนาะ วันนี้เป็นวันที่วันจันทร์ที่หก กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าปีฉลู พระของเรานะเป็นวันอุโบสถนะลูกหลานนะตอนเที่ยงลงอุโบสถร่วมกัน ที่ศาลาข้างในอย่างทุกครั้งที่ผ่านมานั่นแหละ วันอุโบสถคือเป็นวันที่ พระสงฆ์รวมกัน ขาดแม้องค์เดียวก็ไม่ได้ถ้าไม่ป่วยนะไม่เจ็บไม่ป่วยขาดไม่ได้ ต้องมานั่งฟังพระปฏิโมกข์ พระคือทบทวนศีลและวินัย ศีลและวินัยคล้ายๆว่า ทบทวนกฎหมายพระพูดง่ายๆทบทวนกฎหมายพระ พระอยู่ในกันก็ต้องมีกฎเหมือนกันนะลูกหลานนะมีต้องกฎกติกา เพราะนั้นพวกเรา อยู่ในโลกนะอย่าอยู่แบบเด่นๆด้านๆเหมือนสัตว์ป่านะได้ยังไงฮะ มีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดนะมันไม่มีไม่มีไม่มีกฎไม่มีระเบียบ แต่ถึงยังไงก็เถอะมันก็อยู่ในกฎ ของหัวหน้าเหมือนกันนะ <laughs> ตัวใดตัวใดเป็นหัวหน้า จำนวนนั้นก็ต้องอยู่ในในอานัตของหัวหน้า เนี่ย <coughs> อย่างลิงลิงในวัดหลวงพ่อเนี่ย มันก็มีหัวหน้าเหมือนกันนะ <laughs> ลิงลิงเล็กลิงน้อยทั้งหลายแหล่เนี่ยอยู่ในโอวาทของหัวหน้าทั้งหมดเลยลิงในวัดเห็นแล้วก็เออมันก็มีหัวหน้าเหมือนกันวะวะ เอเวลามันไปที่ไหน ตัวหัวหน้า <coughs> ไม่ต้อง <coughs> ไม่ตรงดูยากหรอกหัวหน้านะ ลิงตัวไหนที่เป็นหัวหน้ามีตัวเดียวเท่านั้นในกลุ่มนะ เวลามันจะไปที่ไหนมันจะเดินแบบผึ่งพาย หางชี้ขึ้นฟ้านะ หางชี้ขึ้นฟ้านะ แปลว่าตัวนั้นเป็นหัวหน้าละ แปลว่า ข้าไม่ยอมใครลักษณะอย่างนั้นนะ ตัวอื่นหางหางตกนะ <coughs> ถึงจะเป็นตัวใหญ่ก็หางตกหางไม่ชี้ฟ้า แต่ตัวหัวหน้าเนี่ย เดินแบบผึ่งพายแล้วก็หาง หางยก นี่แหละหัวหน้า ขนาดลิงที่สัตว์ที่สารที่เป็นหัวหน้ามันก็ยังวางหมาดของมันนะลูกหลานนะ คนเป็นหัวหน้าก็ต้องวางหมาดบ้าง <laughs> แล้วก็วันนี้เป็นวันอุโบสถเป็นวันพระสงฆ์ทั้งหลายพร้อมกันลูกหลาน แล้วก็หลวงพ่อเองอยากจะย้ำกล่าวก็ย้ำมาหลายครั้งแล้วล่ะหลายวันแล้วล่ะ สำหรับพวกเราทุกๆท่าน เมื่อปีนี้ปีหน้าก็เหมือนกันแต่คราวหน้านะลูกหลาน วันพระหน้าเนี่ย วันพระหน้าเป็นวันขึ้นแปดค่ำมานั่งอีกอย่างหนึ่ง เลยไปอีก เป็นวันเดือนสิบเพ็ญ วันเดือนสิบเพ็ญเป็นวัน ทำบุญข้าวฉลากกระพัด อันนั้นก็เป็นการ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล เหมือนกันให้กับ ปู่ย่าตายายคือในพรรษาจะมีสองวันนะลูกหลานนะ วันข้าวประดับดินกับวันทำบุญข้าวฉลากกระพัดนะ สองวัน คือเก้าดับกับสิบเพ็ญ แต่พอสิบเพ็ญเป็น จบสองเดือนพอดีนะ ต่อไปกันออกออกออกพรรษาแล้วท่านนี่ ออกพรรษานะครับแปลว่าอีกเดือนหนึ่ง จากวันเดือนสิบเพ็ญไปอีกหนึ่งเดือนเป็นวันออกพรรษา แต่นี่วันนี้เป็นวันครึ่งพรรษากลึ่งกลึ่งในสามเดือนกลึ่งพรรษา วันนั้นผู้ใดสมาทานศีลก็ตามนะลูกหลานอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ในพรรษานี้ เราสมาทานมา วันพระหนึ่งวันพระก็มีอยู่สิบสองเดือนเองสาม สามสี่สิบสอง สามสี่สิบสองคล้ายๆว่า สามเดือนเนี่ยมีวันพระอยู่สิบสองวัน เราก็พยายาม รักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เพียงสิบสองวันในพรรษา ในเมื่อเราทำได้แล้วเราจะภาคภูมิใจเป็นนานเท่านานนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ เราระลึกขึ้นมาเมื่อใดเออในพรรษาปีหกสี่ข้าพเจ้า ได้สมาทานศีลไม่ได้ขาดเลย ประกอบได้ประกอบคุณงามความดี ลึกขึ้นมาระลึกขึ้นมาเมื่อใดเราก็ สบายใจภาคภูมิใจลึกๆนะ เราได้ประกอบคุณงามความดี ในพรรษานะ นี่แหละอันนี้ก็ขอให้พวกลูกหลานทุกคนนะการประกอบคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล ควรจะมีและก็วันนี้เป็นวันทำบุญอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณ อย่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเรา เราก็จะรู้ได้ไหมว่า ท่านเหล่านั้นเมื่อ ล้มหายตายจากไปแล้วนะท่านจะไปสู่สุคติ ได้ เราก็ไม่มั่นใจเพราะว่าท่านก็ทำสิ่งที่มันไม่ดีก็มีอยู่ ที่ทำที่ทำบาปกรรมที่ไม่มีก็มีอยู่ ท่านอาจจะไปรับบาปกรรมจุดนั้นอยู่ ในเมื่อเราถึงวันนี้ เราก็ ระลึกถึงขั้นถึงระลึกถึงท่านก็ระลึกถึงอุทิศส่วนกุศล ดวงวิญญาณของพ่อแม่ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย สิ่งสถิตอยู่หน้าที่ใดถิ่นใดตกทุกข์ได้ยากข้าพเจ้าขอทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ขอให้พ้นจากทุกข์เน้อ นี่แหละอันนี้ก็คือเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล เพราะหลักของพุทธศาสนาเนี่ย ตายแล้วไม่สูญนะลูกหลาน ชัดเจนเลยล่ะจุงนี้นะ พระพุทธเจ้าไปวิเคราะห์ ไปศึกษาดูแล้วจึงประกาศพระศาสนาออกมา ไปภาวนาแล้วไปรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว จากนั้นท่านก็ รู้ว่า ตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีก ตัวที่ไปเกิดเนี่ยคือตัววิญญาณที่หลวงพ่อเล่ากล่าวให้ลูกหลานฟังแล้วฟังอีกไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันครั้ง เพื่อลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่ที่หลังก็จะได้ศึกษา ให้ศึกษาดู จริงไหม วิธีการทดสอบทดลอง วิธีการศึกษาเนี่ยเหมือนกับเขาทดลองวิทยาศาสตร์ลักษณะอย่างนั้น เราเกิดมาที่ใหญ่ที่หลังเราไม่มั่นใจแล้วก็ทดสอบอีกก็ได้ ทดสอบทำยังไงหลวงพ่อนั่ง ไม่มีทางอื่นนะลูกหลานจะเรียนให้รู้คิดให้มาก คิดหาเหตุผลมาหักล้างไม่ได้ทั้งนั้น มีแต่ทำจิตใจให้สงบแล้วก็รู้รู้เฉพาะตนอีกต่างหากนะ ถ้าคนอื่นรู้ตัวเองจะไปรู้ด้วยก็ไม่ได้ เว้นเสียแต่มีความรู้เสมอกันมีญาณมีญาณทัศนะเสมอกัน เรานั่งภาวนา <coughs> ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านพิสูจน์มานะท่านนั่งภาวนานะลูกหลานนะ พระพุทธเจ้านั่งอยู่ที่โคลนต้นโพนั่งขัดสมาธิวันเดือนหกเพ็ญ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรง จากนั้นดำรงดำรงสติเฉพาะหน้า สตินี่สำคัญนะเฉพาะหน้าคล้ายๆว่าไม่ได้คิดปรุงฟุ้งไปทางอื่น สติเน่งอยู่กับตนเองพอเน่งเสร็จแล้วล่ะ ท่านท่านก็ภาวนากำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้ารู้หายใจออก หายใจเข้ารู้หายใจเข้าหายใจออกรู้หายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจจากนั้นพระทัยใจของพระองค์ร่วมสงบเป็นหนึ่ง เน่ง คล้ายๆว่าไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านเหมือนตะกอนฮะ จิตใจรวมพอจิตใจรวมเท่านั้นแหละเน่งนะ เกิดญาณทัศนะเกิดฌานเกิดความรู้พิเศษขึ้นมาในขณะที่จิตรวมสงบนะ พระองค์ระลึกชาติหนหลังได้นะท่าน ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้เออ เราข้าพเจ้ามาจากไหนมาเกิดที่นี่ ออกจากนี้ข้าพเจ้าจะไปเกิดที่ไหนพระองค์รู้ด้วยพระองค์เอง จากนั้นพระองค์รู้ด้วยพระองค์เองแล้วนำธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติมานั่นน่ะ ที่รู้แจ้งเห็นจริงมานั่นน่ะ ก็นำมาประกาศ ให้พวกเราได้ฟังได้ศึกษา ถ้าพวกเรายังสงสัยเอ๊ะจริงหรือเปล่าหลอกกันหรือเปล่าปลอมหรือเปล่านะ ที่พระพุทธเจ้าพูดมานั่นน่ะ เราก็ทดลองอีกได้นะ เราก็ไปหามุมสงบแล้วก็นั่งภาวนาเนี่ย ในเมื่อนั่งภาวนา จิตใจรวมสงบ นิ่งเท่านั้นแหละจิตใจรวมรวมสงบนิ่งเป็นหนึ่ง จิตที่เป็นอัปปนาสมาธิเท่านั้นแหละจิตนิ่งเลย ดูได้เลยนะลูกหลานนะ รู้ว่ากายก็คือกายร่างกายก็คือเป็นรูปธรรม แต่จิตใจคือนามธรรมตัวความรู้สึกนึกคิดที่มันปุงฟุ้งนะคือตัวนามธรรม จุดนั้นมันสงบนะ พอมันสงบกายกับใจใจกับกายเห็นได้ชัดเลยท่านนี่ เออพอจิตใจสงบแล้วนะเออเราก็รู้ได้อืมใช่ ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านว่า เกิดเกิด ไม่ตายและไม่สูญเป็นตัวที่เองนี่นะ ร่างกายนี่ตายแน่ๆสูญแน่ๆเผาไฟแน่ๆเอาไปทิ้ง เน่าเปื่อยแน่ๆร่างกายเนี่ย แต่ตัวนามธรรมคือตัวความรู้สึกนึกคิดเนี่ย ตัวนั้นจะออกจากร่างเพราะมัน เรานั่งสมาธิเราเห็นด้วยตนเองแล้วนะ เราเห็นด้วยตนเองแล้วพอเน่งเท่านั้นเราเห็นด้วยตนเองจิตใจของเราเนี่ยชัดชัดเจนเลย เออเป็นความรู้สึกนึกคิดตัวนี้ ตัวนี้เองจะพาไปเกิด